สองสาวสุดจะต้านทันไหว โดนกระหน่ำ somersault เกมศูนย์ สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขัน สนุกเกอร์รายการสกอตติชโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือก สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรบินพาร์ค เลอชัวร์เซ็นเตอร์ เมืองวีแกน ประเทศอังกฤษ ส่วนรอบโต๊ะหลัก ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เมโดแบงก์สปอร์ตเซ็นเตอร์ เมืองเอดินเบิร์ก ประเทศสกอตแลนด์ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสี่ เหลยไพ่ฟาน เอาชนะอู่อี้เจ๋อ เก้า ต่อ ห้า เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แต้ม สู้สื่อ เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสน ปอนด์ หรือประมาณ สี่ล้านสามแสนบาท รองแชมป์ สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท เงินรางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รูปแบบการแข่งขัน เป็นรายการสะสมคะแนนจัดอันดับโลก มีนักสนุกเกอร์ตอบรับเข้าร่วมแข่งขันคับคั่ง ส่วนนักสนุกเกอร์ชาวไทยเข้าร่วมแข่งขันดังนี้ มิ้งค์ สระบุรี ณัชรัตน์วงศ์หฤทัย ชัชพงศ์ นาสา เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham ผลแข่งประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบคัดเลือกหนึ่ง ใช้ระบบ สี่ ใน เจ็ด เฟรม สจวตคาริงตัน ชนะฮาริสทเย สี่ต่อ สอง เฟรม สจวตคาริงตัน ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับโอลิเวอร์ไลส์ เลียมไฮฟิลชนะมิคาลซูบาซิก สี่ต่อ ศูนย์ เฟรม เลียมไฮฟิลผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับเบนบูลสตัน เลียมเดวิส ชนะฮาเตมยัสเซน สี่ต่อ สอง เฟรม เลียมเดวิส ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับแอนโทนีแม็กกิล อาเมียซาโคช ชนะอัมมาอิกบาล สี่ต่อ สาม เฟรม อาเมียซาโคช ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับจอร์แดนบราวน์ แซมแครกกี้ ชนะฟอร์เลียนนูสเล่ สี่ต่อ สาม เฟรม แซมแครกกี้ ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับเจมี่โจนส์ อาร์เตมิส ซิซิน ชนะมาเตอุส บารานาวอสกี้ สี่ต่อ สาม เฟรม อาร์เตมิส ซิซิน ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับจิมมี่โรเบิร์ตสัน หวงเจียห่าว ชนะอึงออนยี สี่ต่อ หนึ่ง เฟรม หวงเจียห่าว ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับหลิวฮงอยู่ ไรอันเดวิส ชนะคริสโทเทน สี่ต่อ หนึ่ง เฟรม ไรอันเดวิส ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับไมเคิลโฮส จูเลียนเลอเคริร์ก ชนะอุมุดดิกเม่ สี่ต่อ ศูนย์ เฟรม จูเลียนเลอเคริร์ก ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับเบนเมอร์เทนส์ เจียงจุน ชนะรีอานอีเวนต์ สี่ต่อ ศูนย์ เฟรม เจียงจุน ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับลงเจอห่วง แอชลีย์ฮูกิล ชนะเจ้าฮั่นหยาง สี่ต่อ สาม เฟรม แอชลีย์ฮูกิล ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับมาร์ตินโอโดเนล เฮดอนพินเฮ ชนะมิ้งค์ สระบุรี นัชรัตน์วงศ์หฤทัย สี่ต่อ ศูนย์ เฟรม เฮดอนพินเฮ ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับแมทธิวสตีเวน เอียนเบิร์น ชนะมิคเคลมัน สี่ต่อ ศูนย์ เฟรม เอียนเบิร์นส์ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับแอรอนฮิล เหยาเผงเฉิง ชนะลุยส์ฮีทโคดสี่ต่อ หนึ่ง เฟรม เหยาเผงเฉิง ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับไรอันเดย์ ลันยูฮาว ชนะหลันเฮงเหวย สี่ต่อ หนึ่ง เฟรม ลันยูฮาว ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับแซนเดอร์สันแลม อูยูเลียนบอยโก ชนะจิมมี่ไวท์ สี่ต่อ หนึ่ง เฟรม อูยูเลียนบอยโก ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับโรเบิร์ตมิลคินส์ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง รับเงินรางวัล หนึ่งพัน ปอนด์ หรือประมาณ สี่หมื่นสามพัน บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แต้ม อาเมียซาโคช ในนัดที่ชนะอัมมาอิกบาล สี่ต่อ สาม เฟรม รอบคัดเลือกหนึ่ง โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์รายการ Scottish Open สองพันยี่สิบห้า รอบแรก ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรบินพาร์ค เลชัวร์เซ็นเตอร์ เมืองวีแกน ประเทศอังกฤษ ส่วนรอบโต๊ะหลับ ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เมียโดแบงก์ สปอร์ตเซ็นเตอร์ เมืองเอเดนเบิร์ก ประเทศสกอตแลนด์ ไฮไลท์นักสนุกเกอร์ชาวไทยเข้าร่วมแข่งขันดังนี้ รอบคัดเลือกหนึ่ง วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชัดพงษ์นาสา ชนะบาย มาโก้ฟู เนื่องจากมาโก้ฟูขอถอนตัวเหตุผลทางการแพทย์ ทำให้ชัดพงษ์นาสาผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับเอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh ซึ่งเป็นตัวยืนในรอบคัดเลือก สอง โดยจะทำการแข่งขันวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สี่ทุ่ม รอบ หกสิบสี่ คน วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham ยืนรอผู้ที่ผ่านจากรอบคัดเลือก สอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ